สวัสดีครับกับผมนายสิทธิพงศ์ขุนชาตรี ตำแหน่ง Kru Pipe Music โรงเรียนสินปุนคุณวิชญ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ผู้เสนอเพื่อรับรางวัล วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อผลงาน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Google Sites ความสำคัญและสภาพปัญหา เนื่องด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบมอบนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยมีนโยบายที่เร่งดำเนินการ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หก ด้าน ในหัวข้อเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และบริบทของโรงเรียนศิลปุนคุณวิทย์เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำตำบล ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอและตัวเมืองของจังหวัดกระบี่ จึงมีสภาพปัญหาหลาย ๆ ด้านที่ทำให้นักเรียนขาดเรียนอยู่บ่อยครั้ง ส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนตกต่ำถดถอยถึงขั้นซ้ำชั้นและไม่ได้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย บริบทของชุมชนรอบข้างของโรงเรียน พื้นที่โดยรอบและเขตบริการของโรงเรียน เป็นพื้นที่สวนยางพาราและปาล์มน้ำมัน ปัญหาของชาวสวนยางส่วนใหญ่เกิดจากราคายางพาราตกต่ำ ต้นทุนผลิตสูง เสี่ยงต่อโรคภัย และภัยธรรมชาติ รวมถึงปัญหาด้านการตลาด และการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อความยากจน และการดำรงชีวิตของชาวสวนยางและครอบครัวของนักเรียน ส่วนปัญหาเศรษฐกิจของปาล์มน้ำมัน ก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกันหลายปัจจัย ในทั้งปัจจัยภายในและภายนอกที่ส่งผลทำให้กำไรการปลูกปาล์มน้ำมันลดลง ซึ่งเกิดจากราคาปาล์มน้ำมันผันผวน แพลตฟอร์มการเรียนรู้ Google Sites หรือระบบการเรียนออนไลน์ในการบริการการศึกษา โดยการเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยมักจะมีเครื่องมือและฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนออนไลน์ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ ประชุมทางไกลหรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทรัพยากรทางการศึกษา โดยแพลตฟอร์มการเรียนรู้นี้มักจะถูกออกแบบมาให้สามารถเข้าถึงได้จากอุปกรณ์ต่างๆ อย่างคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต การใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน สร้างโอกาสและการพัฒนาตนเองได้ การเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว สามารถค้นคว้าหาข้อมูลทางวิชาการได้ทันทีผ่านอินเทอร์เน็ต เช่นการค้นคว้าผ่าน Google หรือเว็บไซต์ทางวิชาการต่างๆ มีแอปพลิเคชันช่วยในการเรียนการสอน Google Form Google Drive Quizizz Kahoot หรือรับชมวิดีโอการสอนผ่าน YouTube แนวทางแก้ปัญหาและพัฒนา จากปัญหาข้างต้น กระผมจึงคิดว่านโยบายเรื่องเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เป็นเรื่องที่ดีและเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนทุกคน แต่สิ่งที่ครูผู้สอนต้องกระทำก็คือ การเรียนรู้ระบบหรือการสร้างระบบแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย กระผมจึงเลือกใช้ Google Sites ในการรวบรวมข้อมูลทุกอย่าง เกี่ยวกับการเรียนการสอนในรายวิชาของกระผมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนรู้ คลิปวิดีโอการสอน การวัดผลประเมินผล การส่งงานผ่าน Google Form ซึ่งเป็นเครื่องมือของ Google ที่สามารถสร้างเว็บไซต์โดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานในการเขียนโค้ด โดยเริ่มต้นจากการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ แยกบทเรียน เนื้อหาที่เรียน เพื่อมาทำสื่อในการเรียนการสอนที่น่าสนใจ ให้ครบทุกหัวข้อกระผมจึงเลือกใช้ Canva ในการทำสื่อการเรียนการสอน และใช้ Quizizz ในการทำแบบทดสอบออนไลน์ ซึ่ง Quizizz จะสามารถทำคลังข้อสอบได้ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหา การเรียนการสอนทุกที่ทุกเวลา วัตถุประสงค์ข้อที่สอง เพื่อให้ผู้เรียนวัดผลประเมินผลได้ทุกที่ทุกเวลา วัตถุประสงค์ข้อที่สาม เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก โรงเรียนศิลปุณคณวิทย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนศิลปุณคณวิทย์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผลสัมฤทธิ์ผ่านค่าเป้าหมายร้อยละแปดสิบ ขบวนการผลิตชิ้นงาน หรือแผนดำเนินงาน ขั้นเตรียมการ ขั้นเตรียมการกระผมวางแผนไว้สามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือ วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของผู้เรียน สำรวจและวิเคราะห์ปัญหาพบว่ามีนักเรียนจำนวนหลายคนเจอปัญหาทางด้านเศรษฐกิจทางครอบครัว ค่อนข้างแย่ จึงทำให้นักเรียนต้องช่วยเหลือครอบครัวในการทำงานหารายได้เข้าสู่ครอบครัว ส่งผลต่อการขาดเรียนอยู่บ่อยครั้ง ตามงานครูไม่ทัน ไม่ได้เข้าเรียน ส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนค่อนข้างตกต่ำ และเมื่อตกต่ำมากๆ นักเรียนก็จะออกจากระบบการศึกษาไป และไม่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ขั้นตอนที่สอง การวางแผนและออกแบบสื่อการเรียนการสอน ผู้สอนวิเคราะห์หลักสูตรของกลุ่มสาระการเรียนรู้ว่าวิชาที่ตัวเองสอนมีกี่หน่วยมีกี่เรื่อง จัดทำโครงการสอนเพื่อแบ่งแยกเนื้อหาในรายวิชาออกมา จัดเตรียมเนื้อหาในแต่ละหน่วย รูปที่จะใช้ในการจัดทำสื่อการเรียนการสอน คลิปวิดีโอต่างๆ ที่ไม่ยาวมากเข้าใจง่าย ไว้เป็นฐานข้อมูลในการจัดทำสื่อการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สาม ศึกษาวิธีการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ครูผู้สอนศึกษาโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันสำเร็จรูปที่ใช้ในการจัดทำสื่อ ทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็น Canva Quizizz Google Form Google Sites เพื่อสร้างสรรค์แพลตฟอร์มการเรียนรู้ของตนเองให้มีความน่าสนใจ ดึงดูดนักเรียนให้มีความอยากเรียน เข้าถึงง่าย สอง ขั้นดำเนินการ กระผมได้เตรียมขั้นดำเนินการไว้ สาม ขั้นตอนเช่นกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง การออกแบบสื่อการเรียนการสอน นำเนื้อหาการออกแบบสื่อการเรียนการสอน ให้เป็นรูปภาพอินโฟกราฟิก มีเนื้อหารูปภาพประกอบ สามารถดึงดูดและอ่านง่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงง่ายและเข้าใจเนื้อหานั้นง่ายๆ ขั้นตอนที่ สอง จัดทำข้อสอบออนไลน์ โดยใช้เนื้อหาเดียวกันกับที่คุณครูผู้สอนจัดทำสื่อการเรียนรู้ โดยใช้ Quizizz เป็นคลังข้อสอบ และใช้ Google Form ในการรวบรวมใบงานที่คุณครูสั่งงานเป็นชิ้น ขั้นตอนที่ สาม นำทุกอย่างมารวบรวมใน Google Sites ครูผู้สอนนำรูปอินโฟกราฟิกที่คุณครูทำขึ้นมาลงในแพลตฟอร์มของ Google Sites ทีละหัวข้อ และนำลิงก์ส่งงาน นำลิงก์ข้อสอบออนไลน์ ไปลงในหน้าของ Google Sites ตามบทเรียนที่ได้วางแผนไว้ และให้ง่ายต่อการเข้าถึงแต่ละหน่วย ตรวจสอบความถูกต้องของลิงก์ที่แนบลงไปว่าตรงกับที่วางแผนไว้หรือไม่ สาม ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน กระผมวางแผนไว้ สอง ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครูผู้สอนเปิดให้นักเรียนใช้งาน Google Sites ทีละบท ตรวจสอบและสังเกตการใช้งานของนักเรียนอย่างใกล้ชิด จากนักเรียนที่เข้าเรียนในระบบออนไซต์ หากใช้งานไม่ได้หรือมีข้อมูลผิดพลาด ผู้สอนต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องตามหน้าของ Google Sites ที่ครูผู้สอนได้รวบรวมสื่อการเรียนการสอนไว้ ตรวจสอบลิงก์ส่งงานและลิงก์ข้อสอบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนที่เรียนออนไซต์ได้ทำ เมื่อลิงก์ถูกต้องแล้วจะได้ นำลิงก์นั้นไปให้นักเรียนที่เรียนออนไลน์ ได้ทำงานโดยไม่ผิดพลาดและเข้าถึงการใช้งานได้ปกติ ไม่มีข้อผิดพลาดครูผู้สอนก็สามารถประเมินผลการใช้งานของนักเรียนได้ปกติ ขั้นตอนที่ สอง ประเมินจากผู้ใช้งาน ครูผู้สอนนำข้อมูลจากการใช้งานของปีการศึกษาที่ผ่านมา ว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาเดียวกัน ว่ามีค่าสูงขึ้นหรือไม่ หากผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนมีค่าที่น้อยกว่า ครูผู้สอนต้องกลับไปทบทวนการออกแบบการจัดการเรียนรู้ใหม่ เพื่อออกแบบสื่อการจัดการเรียนการสอนเพิ่ม ว่าขาดตกบกพร่องตรงไหน มีเนื้อหาวิชาตรงไหนที่ยังขาดหายไป ก็คุณครูสามารถเพิ่มเติมในรายวิชานั้นได้ ขั้นสรุปและรายงานผล ผมทำไว้หนึ่งขั้นตอน คือขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูล สะท้อนกลับของนักเรียน โดยครูผู้สอนให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนว่า การใช้งาน Google Sites ใช้แล้วมีความรู้สึกอย่างไร ใช้งานจริงยากหรือง่าย มีเนื้อหาครบถ้วนหรือไม่ ต้องการให้ครูผู้สอนเพิ่มเนื้อหาเพิ่มเติมตรงไหนหรือปรับปรุงตรงไหนบ้าง จากนั้นครูก็เก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อไปพัฒนาสื่อการเรียนการสอนออกแบบข้อสอบออนไลน์ต่อไป จากทุกขั้นตอนที่กระผมได้นำเสนอมาทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มีค่าเป้าหมายที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่ขาดไปไม่ได้คือ นักเรียนมีความสุขในการเรียน ผม นายสิทธิพงศ์ขุนชาตรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนศิลปุนคุณวิทย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ